วิธีการเชื่อมต่อกล้อง Q1 ของตัว app wiodo นะคะ มีทั้งหมด 3 วิธีค่ะ วิธีที่ 1 คือ วิธีเชื่อมแบบบลูทูธค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ นำสายเสียบเข้ากับตัวกล้องค่ะ
อุปกรณ์กำลังทำงานโปรดรอสักครู่
รอตัวกล้องหมุนรีเซ็ต1ครั้งนะคะ
กรุณาโหลด app wiodo สแกน QR Code ที่กล้อง
หลังจากนั้นกดค้างที่ปุ่มรีเซ็ตข้างช่องใส่เมมนะคะ ใช้เข็มหรืออุปกรณ์ที่สำหรับจิ้มจิ้มลงไปได้เลยค่ะ ค้างไว้ 5-10 วินาทีค่ะ ขั้นตอนนี้ต้องกดค้างนะคะ
รีเซ็ตสำเร็จ
ให้กล้องหมุนเซตตัวอีก1รอบค่ะ หลังจากกล้องรีเซ็ตเสร็จแล้วใช่ไหมคะ วิธีนี้เราจะเชื่อมต่อผ่านบลูทูธนะคะ ลูกค้า เปิดบลูทูธไว้ได้เลยค่ะ แล้วก็เชื่อมต่อ Wi-Fi ต้องปิดเน็ตมือถือนะคะ กดเพิ่มอุปกรณ์ค่ะ
หลังจากเปิดอุปกรณ์แล้วโปรดสแกนโค้ด
ให้กดอนุญาตหรือเห็นด้วยทั้งหมดนะคะลูกค้า
QR ตัวเครื่อง รหัส QR ด้านล่าง
แล้วจะขึ้น บลูทูธของกล้องมาค่ะ
กรุณาโหลด app wiodo สแกน QR Code ที่กล้อง
เราสามารถกดได้เลยค่ะ เลือกเขตเวลาเอเชียแบงคอกนะคะ กดถัดไปค่ะ
กรุณากรอกรหัสผ่าน Wi-Fi
ยืนยันค่ะ กดอนุญาต ใส่รหัส Wi-Fi ค่ะ
เชื่อมต่อ Wi-Fi สำเร็จ เชื่อมต่อสำเร็จ
ตั้งชื่อกล้องได้เลยนะคะ ว่าจะเป็นหน้าบ้านหรือว่าในพื้นที่ต่างๆ เชื่อมต่อเรียบร้อยค่ะ วิธีที่2ค่ะ ก่อนที่เราจะเชื่อมใหม่ ถ้าลูกค้าเชื่อมแบบวิธีที่1ไม่ได้ ก่อนที่เราจะลองเชื่อมวิธีที่2ใหม่ หรือว่าก่อนเชื่อมใหม่ทุกครั้งต้องกดรีเซ็ตที่ตัวกล้องก่อนนะคะ ค้างไว้ 5-10 วิเหมือนเดิมค่ะ กดค้างไว้นะคะ
รีเซ็ตสำเร็จ กรุณาโหลด app wiodo สแกน QR Code ที่กล้อง
รอกล้องรีเซ็ตสักครู่ค่ะ
กรุณาโหลด app wiodo สแกน QR Code ที่กล้อง
หลังจากกล้องหมุนพร้อมเชื่อมต่อแล้ว วิธีนี้เป็นวิธีสแกน QR Code ที่ตัวเครื่องค่ะ กดเพิ่มอุปกรณ์ค่ะ สแกน
หลังจากเปิดอุปกรณ์แล้วโปรดสแกนโค้ด QR
QR Code จะอยู่ด้านหลังตัวกล้องค่ะ
QR ด้านล่าง
พอสแกนเสร็จใช่ไหมคะลูกค้า เป็นสแกนอุปกรณ์ค่ะ
กรุณาเปิดกล้องและเพิ่มหลัง
กรุณาโหลด app wiodo สแกน QR Code ที่กล้อง
กดยืนยันนะคะ
การแสดง
ขั้นถัดไปเลือกเขตเวลาเอเชียแบงคอกเหมือนเดิมค่ะ ถัดไป
กรุณากรอกรหัส
ตรวจสอบ Wi-Fi 2.4G รหัสให้ถูกต้องค่ะ กดถัดไป
กรุณาชี้รหัส QR
จะขึ้น QR code แบบนี้นะคะ
กล้องแล้ว รอการสแกน
เราหันเข้าหาตัวกล้องเราได้เลยค่ะ พอตัวกล้องแจ้งว่าสแกน QR code สำเร็จใช่ไหมคะลูกค้า
เชื่อมต่อ Wi-Fi สำเร็จ
กดได้ยินเสียงค่ะ
เชื่อมต่อสำเร็จ
เชื่อมต่อเรียบร้อยค่ะ วิธีนี้เป็นวิธีเชื่อมต่อแบบ QR code นะคะ ต่อมาเป็นอีกหนึ่งวิธีค่ะ ก่อนที่เราจะเชื่อมกล้องเหมือนเดิมค่ะลูกค้าต้องกดรีเซ็ตค้างไว้ 5-10 วินาทีค่ะ ทุกครั้งที่จะเชื่อมกล้องเข้าใหม่ค่ะ
รีเซ็ตสำเร็จ
รอตัวกล้องหมุนทำงานอีกครั้งหนึ่งค่ะ
กรุณาโหลด app wiodo สแกน QR Code ที่กล้อง
หลังจากตัวกล้องหมุนที่เรากดรีเซ็ตแล้วใช่ไหมคะลูกค้า วิธีนี้เป็นวิธีเชื่อมผ่าน Wi-Fi ค่ะ กดเพิ่มอุปกรณ์แบบเดิมได้เลยค่ะ
หลังจากเปิดอุปกรณ์แล้วโปรดสแกนโค้ด QR บนตัวเครื่องไม่พบรหัส QR คลิกปุ่มด้านล่าง
เราจะไม่เชื่อมผ่านบลูทูธแล้วก็ไม่สแกน QR code นะคะ กดไม่พบ QR code ค่ะ อุปกรณ์ Wi-Fi Hotspot AP นะคะ
กรุณาเปิดกล้องและเพิ่มหลังจากได้ยินเสียง
กดยืนยันค่ะ
กรุณาโหลดแอป wiodo สแกน QR Code ที่
อุปกรณ์ เพื่อไป
ถัดไป
กล้อง
เลือกเขตเวลาเหมือนเดิมค่ะ Asia Bangkok
กรุณากรอกรหัสผ่าน Wi-Fi
เลือก Wi-Fi 2.4G ใส่รหัสให้ถูกต้องเหมือนเดิมค่ะ ตัวแอปจะขึ้นมาว่าให้เชื่อมต่อ Wi-Fi ของตัวกล้องนะคะ ที่ขึ้นต้นด้วย wiodo นะคะ ไปที่หน้า Wi-Fi ค่ะ เราจะเห็นชื่อ Wi-Fi นะคะ ที่ขึ้นต้นด้วยชื่อแอปค่ะ กดเชื่อมต่อได้เลยค่ะ วิธีนี้เป็นการเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi ค่ะ เชื่อมต่อสำเร็จใช่ไหมคะลูกค้า กลับไปที่ตัวแอปค่ะ
กรุณาโหลด app wiodo สแกน QR Code ที่กล้อง เชื่อมต่อ Wi-Fi สำเร็จ
แค่นี้ตัวแอปก็จะเชื่อมต่อเข้ากับตัวกล้องเรียบร้อยนะคะลูกค้า เป็นอีกหนึ่งวิธีที่เชื่อมต่อเสถียรค่ะ
เชื่อมต่อสำเร็จ
ทั้ง 3 วิธี ถ้าลูกค้าเชื่อมต่อวิธีไหนไม่ได้ ลองได้ทั้ง 3 วิธีเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะลูกค้า เราจะปรับหมุนหรือว่ากดพูดในตัวแอปได้เลยนะคะ